จากการกล่าวรายงานของผู้กำกับวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของพวกเราชาวไทย เนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระมหาธีราชเจ้าที่พวกเรารู้จักกันนะคะ ทรงเป็นผู้ประธานกิจการลูกเสือไทย สำหรับกิจการลูกเสือไทยที่กำเนิดในเมืองไทยนั้น เป็น กิจการที่ท่าน รัชกาลที่หกนะคะท่านได้ทรงไปขณะนั้นท่านได้ทรงไปศึกษาอยู่ณประเทศอังกฤษนะคะก็ได้เห็นในกิจการลูกเสือ ซึ่งเกิดจาก ตอนนั้นมีสงครามนะคะก็ได้ ในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะให้กองสอดแนมโดยใช้เป็นเด็ก ซึ่งในเวลาทำสงครามเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสงสัยเด็กกันนะคะก็จะใช้เด็กเป็นแนวรบสอดแนมนะคะแล้วในสงครามครั้งนั้นประเทศอังกฤษก็ชนะสงคราม ท่านทรงเห็นว่ากิจการนี้เป็นกิจการที่มีประโยชน์ จึงเมื่อกลับเมืองไทยได้นำกิจการนี้มาใช้ในของเด็กไทยนะคะได้เกิดตั้งกำเนิดกองลูกเสือไทยขึ้นนะคะซึ่ง ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกปีนะคะก็ได้ทรง เป็นวันสถาปนาลูกเสือไทยนะคะในเนื้อหาที่นักเรียนท่านลูกเสือได้เรียนเนี่ย จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของนะคะเรื่องระเบียบเรื่องการสอดแนมเรื่องสะกดรอยตามที่เนื้อหาที่เราได้เรียนนะคะนั่นคือเป็น วิชาหนึ่งในการสอดแนมการรบฉะนั้นขอให้ลูกเสือทุกท่านได้ภูมิใจนะคะลูกเสือเนตรนารีทุกท่านภูมิใจได้ว่า ในสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติอยู่นั้นเป็น กิจกรรมนะช่วยเหลือ สังคม ซึ่งในขณะนี้สังคมเราต้องการให้ทุกคนได้ร่วมใจกันช่วยเหลือประเทศชาติสังคมนะคะ เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย <coughs> จึงขอร่วมกิจกรรมถวายพระทินนาม พระองค์ว่าพระมหาธีรราชเจ้าและได้กำหนดในวันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกปี เป็นวัน คล้ายวันสถาปนาลูกเสือไทย ในในโอกาสวันที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอให้กิจการลูกเสือไทยและกิจการลูกเสือของกองโรงเรียนวัดหนองปลาไหลจงประสบความสำเร็จใน คำกล่าวรายงานขอ จบคำกล่าวณบัดนี้
วางตรง ติยาวุธ เรียบอาวุธ ครับขอขอบคุณท่านประธานมากนะครับ อ่าลำดับต่อ